สวัสดีครับพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ สำหรับ อี พี นี้เนาะเราก็จะมาให้ความรู้กันเหมือนกันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับในซุ้มเนาะช่วงเย็นๆนะครับสักหกโมงเย็นเนาะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันนี้ก็วันที่สิบเก้านะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะก็พบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มเหมือนกันอีกเช่นเคยนะครับบรรยากาศดีๆ ในซุ้มของเรานะครับตัวนี้ ซุ้มเล็กๆครับบ้านนอกบ้านนอกเนาะ แต่ไก่ฝีมือใช้ได้อยู่นะครับก็ขอคุยบ้างเนาะว่าไก่ตัวเองเก่งเก่งไม่เก่งไม่รู้อะสถิติ อันหน่อยอันหน่อย อ่าต้องพูดแบบนี้เลยแล้วกันอันสิบนาทีอันแปดนาทีอันเก้านาทีประมาณนี้ ลูกค้าที่เคยเคยซื้อไปก็เขาก็บอกว่าก็ จัดอยู่ในเกรดคุณภาพดีนะครับก็แนะนำกันไป ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็จะมาคุยสนุกสนุกด้วยเฉยๆเท่านั้นแหละจะเป็นเรื่องผมจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรต้มยา อ่าพูดผิดครับอ่า <laughs> สมุนไพรต้มอ่าจะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสมุนไพร ต้มไก่นะครับตัวนี้อ่าสมุนไพรต้มไก่บ้านเนาะ กินอ่า กินบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยประมาณนี้นะแล้วก็ทำขับทำให้เลือดลมเดินดีเนาะประมาณนี้ก็วันนี้ก็จะนำเสนอเป็นในส่วนของตัวอ่าตัวยาของกลุ่มชาวเขากลุ่มหนึ่งเนาะก็จะเป็นกลุ่มชนเผ่าม้ง ก็อันนี้ก็เป็นชนกลุ่มน้อยในประเทศไทยเรานี่แหละ แต่ว่าเขามีสมุนไพรเกี่ยวกับต้มยาไก่ตุ๋นไก่อะไรประมาณนี้มา ก็เราก็จะมาลองมาซื้อเรามาลองทำกินดูว่าอ่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วมันจะมีตัวยาอะไรบ้างแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างนะแต่ว่าผมก็ซื้อมาอยู่แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการต้มจาก ชาวบ้านเข้ามาว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมเอาหน้าตาของมันมาให้เพื่อเพื่อ เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันเนาะว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนยังไง อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันโอเคครับ ผมก็ซื้อมานะครับรูปร่างหน้าตามันก็ประมาณนี้เนาะมันก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็ยังไม่รู้เลยก็ซื้อมาสักสองกรัมเนาะกะว่าจะต้มกับไก่บ้านดูครับว่า อ่ากินแล้วจะได้ผลยังไงบ้างหรือว่ายังไงแต่ตัวนี้ผมก็เคยลองลองทานดูแล้วนะครับก็ดีครับแก้ปวดเมื่อยดีทำให้เลือดลมเดินดีดีครับตัวนี้ ต้มไก่ออกมาได้รสชาติก็อร่อยเหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างเนาะ อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับว่าต้นอะไรเนาะ อันนี้รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณ อ่า พูดไม่ถูกดิ ไม่เคยเห็นดิ เปรียบเทียบนึกไม่ออก อ่า ไม่ทราบเหมือนกันว่าคือใบอะไรนะ แต่นี้เขาก็ให้มาเยอะอยู่นะ น่าจะเป็นตัวยาสมุนไพรหลักๆนะครับ ตัวนี้ อ๋อ ต้นแก่ก็มี เดี๋ยวดูต้นแก่ที่มันเป็นยังไง อ่า มันจะมีดอกนะครับ ขาวๆเนาะ ตัวนี้ ดอกขาวๆตัวนี้ ดอกมันจะคล้ายๆบานไม่รู้โรยครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ มันก็ไม่ใช่บานไม่รู้โรยนะ ใบมันเขียวๆสดๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ ดอกมันจะคล้ายๆดอกบานไม่รู้โรยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้น อ่า ต้นอะไรก็ไม่ทราบครับ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้นมันจะออกคล้ายๆต้นไผ่ แต่มัน ประมาณเหมือนไผ่แคะ แต่ไม่มั่นใจ ไม่รู้ ไม่ ไม่เห็นต้นเป็นๆสักที อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า อ๋อ ต้นนี้ เขาภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นอะไรไม่ทราบดิ มันจะออกเม็ดเป็นลูกแดงๆอะครับ ตัวนี้ลูกแดงๆ เวลาเราไปแตะโดนแล้วมันจะเปื้อนมือเป็นสีแดงๆ ออกม่วงๆหน่อย อ่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ผมเคยเห็นอยู่จำได้อยู่ว่าเขาปลูกกันอยู่แถวบ้านปลูกกันเยอะ ส่วนไอ้ต้นนี้มัน มันเป็นต้นคล้ายๆ ใบมันจะคล้ายๆใบหญ้าครับ ตัวนี้ อ่า คล้ายๆพวกหญ้าแห้วหมู แต่มันจะเรียบๆ มันจะไม่มีขนเนาะ อ่า ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ อันนี้รู้จักดีเลย อันนี้ตะไคร้ อ่า ตัวนี้ตะไคร้รู้จักกันดีเลยนะ แล้วอันนี้มันใบอะไรเนี่ย ทำไมข้างในเป็น อ่า ลักษณะคล้ายๆใบหม่อนนะครับ แต่ว่าไม่รู้มันคือต้นอะไร ไม่เคยเห็น อ่า ข้างนอกจะเป็น อ่า ด้านในจะเป็นสีเงิน ข้างนอกเป็นสีเขียว อ่า อ่า ลักษณะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อ่า พืชตระกูลข่าหรือว่ากระชายนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันดูที่หัวไม่ออก อ่า ขออนุญาตดมกลิ่นหน่อย อันนี้น่าจะเป็นตระกูลกระชายนะครับ อันนี้ใบอะไรเนี่ย อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ใบหยาบๆ ใบหยาบๆ ใบไม่ใหญ่ ไม่ทราบเหมือนกันใบอะไรก็ไม่รู้ นะ แต่ว่าเป็นสมุนไพร เขาบอกเป็นสมุนไพรครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ม่วงๆ ก้านแข็งๆ ใบแข็งๆ ไม่รู้จักเหมือนกัน ก้านเป็นป้องๆ เอ๊ะ ไม่รู้จัก เรา เรานี่ไม่รู้จักอะไรสักอย่างเลย <laughs> เอามาให้เพื่อนๆได้ดู อ่า อันนี้ก็คล้ายๆดอกกระเจี๊ยบครับ ตัวนี้ อันนี้ เอ่อ คล้ายๆใบกระเจี๊ยบ อืม ผมไม่รู้จักดิ แต่ผมไม่รู้จักหรอก อ่า ผ่านกันไป ส่วนอันนี้จะ ใบมันจะคล้ายๆพลูด่างครับ ยอดอ่อนก็สตะไม่ แต่ไม่ ไม่เหมือน ไม่รู้ว่าใบอะไร ไม่รู้ว่าต้นอะไร แล้วก็ อันนี้ อันนี้จะคล้ายๆใบพวก เอ่อ จะพูดว่าหญ้าแห้วหมูอ่ะ แต่มันไม่มีขนอ่ะ มันใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นี้อีกอ่ะ อืม แต่ต้นเนี้ยผมเคยเห็น ผมเคยเห็นเขาเอ่อปลูกอยู่ มันจะมี อ่า มันจะมีหัวอยู่ใต้ดินเนาะ หัวเป็นสีออกแดงๆ คล้ายๆหัวหอมเรานี่แหละ แต่ว่าเวลาออกใบมางอกออกมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ อันนี้ใบเตยนี่ ใช่ อันนี้ใบเตย ใบเตย ใบเตย ใบเตยเลย อันเนี้ย อันนี้ใบเตย อ่า แล้วก็ อันนี้มันต้น อันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน คล้ายๆต้นหญ้าที่ดอกขาวๆอ่ะ อืม ไม่รู้จัก อันนี้ก็ ไม่รู้จัก ไหนเราลองมาดูกองนี้ดิเหมือนกันไหม อ่า อันที่แปลก อันที่แปลกของกองนี้คือ จะมีตัว เอ่อ ใบสีม่วง ไอ้ใบนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือใบอะไรเหมือนกัน ที่เหลือก็ คล้ายๆกันหมด จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่า อันนี้ก็ จะเป็น อ่า ใบเตย โอเคครับ เราก็มาดูกันหมดแล้วเนาะว่าสุดท้ายก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างเลยเนาะ แต่รู้ที่รู้คือมันสมุนไพรครับ แค่ประมาณนี้ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นใบไผ่นะครับ ผมไม่รู้ว่าคนที่อื่นเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ แต่ว่าสำหรับบ้านผมผมเรียกว่าใบไผ่ ผมก็จะมาปรุงกับไอ้สองตัวนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ หรือว่าว่างๆ เดี๋ยวมาปรุงเป็นเมนูให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเคครับ